เฮาเบิ่ง พาพี่น้องเบิ่งหลายมุมครับนี่ หลายหลายมุมเบิ่งเอา จอมรอด จักจักปีเอานี่หาสิบเก้าอันบ่หกสิบอันบ่ตั้งแต่อายุยี่สิบกว่าปีมาแล้วเจ้าโรงเรียนหลังเนี่ย มามี ของพี่กับใส่คักตัว
ตอนยังบอกยอดกระเดาใส่อยู่หรอกเนี่ย ตอนยอดกระเดา
สวัสดีครับพี่น้องครับพี่น้องสุขุสุขคนครับผู้ที่ เข้ามารับชมช่องพญแปกวัฒนเถาะนะครับ เขาช่องบรรยากาศกิจกรรมพัฒนาหมู่บ้านอีกคือเก่าครับ เมื่อนี้ก็ที่ พาพี่น้องเข้าไป รื้ออาคารเรียน นะครับเป็นอาคารเก่าอาคารปูนแล้วก็สิทุบทุบแล้วก็สิเฮ็ดไม้ครับเฮ็ดเป็นโดม เฮ็ดเป็นโดมเลยเนาะเฮ็ดเป็นโดมแล้วก็ ให้เด็กน้อยไปไปกับเป็นเล่นสนามเด็กเล่นครับในร่ม นัดกันเวลาสองโมง เวลาสองโมง <laughs> คนหนึ่งก็หยิบตัดหญ้าคือเขา ตัดหญ้ารับไปพร้อมพระจะได้ตัดนะ ไปต้องไปติดตามเบิ่งอยู่ ตอน ลงพิธีกันแล้วกันขึ้นเวที เตรียมอุปกรณ์แล้วตัวเขา สายฝอกสายไฟก็จะพร้อมไปป่ะ พร้อมแล้ว เป็นได้ทุกอย่างรถคันนี้ รถเคียงเสียงรถขยะรถบริการทั่วไปแก้ศพก็ได้ แก้ให้ฟรีเห็นไหม เห็นไหมพ่อน่ะ แก้ฟรีได้บ่ได้ <laughs> แต่ว่าจะไปฮอดไซนะไป ภาคเหนือภาคใต้ไปเบิดแต่ว่าใครบอก ว่ารถบุญนิธิเนาะ เออ ไปพี่น้องเฮาจังว่ากันไปละพุ่นละว่ากันอยู่โรงเรียนพุ่นละครับผมเอาบ่นี่มาฮอดโรงเรียนแล้วครับบ่นี่มาฮอดสถานที่ มองที่ทุบแล้ว เอา ค่อยๆจมไปที่จมเออไว้นี่ก็ได้เพราะว่าเขาทุบตัดพอดนี้ พี่น้องก็เริ่มทยอยมาแล้วล่ะ เก็บสิ่งเก็บของออกแล้วก็ที่ทุบครับบ่นี่ อันไหนพอเก็บได้ก็เก็บออกก่อน มาลงเสือได้เด้อ ครับ
ห้องห้องนี้เอาทำความสะอาดเอาของไว้ห้องนี้ก่อน
เออ
เพราะว่าห้องนี้มันมันมันเป็นกำแพงมันทุบยาก
เออเขาบ่ทุบก็ได้เขาทุบตะพุ่นละ
ทุบทั้งคุณถอยคุณคุณ
เจ็ดหนีก่อนพยาบาลใกล้จะว่างหนีบ่
มันเออเทียดเออเทียดดีๆนะยาย มันก็ซอยกันสิเราโรงเรียนเจ้าของมันบ่มีผู้เฮ็ดเฮาก็ครูก็สิเฮ็ดได้ส่ำใดเนาะเขาเป็นคนบ้านเฮาเนาะ เขาเจ้าไปแล้วเขาก็สอน
เอาเฮาสร้างไว้แล้วเฮาก็เฮ็ดให้มัน
เออสร้างไว้แล้วคำนั้นสิยุบเด้
กำลังศรัทธาบ้านเฮาเนาะเฮาเคยสร้างเนาะ
เอา โอ้ บ่ได้ว่าแล้วยาย หาสถานที่ใหม่กัน พี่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  มันมัน
น้ำข้าง
น้ำตกวะ คุณน่ะโต๊ะเห็นว่าคุณได้เยอะน่ะเอามา
ไหน
นั่นน่ะโต๊ะด้านหลังเออห้างอะไรได้อยู่ ไปแต่ห้องเขียนผู้ที่เขาร่วมประชุมไปทันแล้ว
เขาก็เป็นนั่นเด้อ
อืม
เขาก็เห็นนั่นเด้อ
ผู้กับมาแล้วล่ะเขาทุบนี่ละอาคารหลังนี่นะครับ เออเอา
บ่มีเบอร์พ่อใหญ่อบต
โอ้ย
หยุดไหนป้าเช็ดก้อนหมู
แม่มันก็ออกจากกันนี้เนี่ยย่ายมันนั่น มันเปียก
นี่ไปเขียนให้เจ้าแม่
อ่า
บ้านเลขที่เจ้าของพร้อม
บ้านเลขที่แล้วก็เขียนซื้อไปทันละ
ที่
ลงทะเบียนลงครับจะมาลงก็ได้ลาขนของออกก่อน เออขนของออกขนของออก เออยันห้องนี้ตะก้อนก็ได้ขนออกมาไว้เลยเดี๋ยวรถมาแล้ว
เอาวางนี่ออกปึ๊บบัดนี้เฮาย้ายจากหันมาเอาวางนี่
อาคารหลังนี้เป็นอาคารเก่าแก่นะครับคุณพันบ่ตั้นก็เป็นลูกหลานเฮาก็เป็นตาย่านโอ้ยมึงเนี่ย สอด นี่เอาของห้างได้เบิดเลยนี่
ไปไปเมียนห้องน้ำก่อน
นี่เขาสิเอานี่เขาสิเอิ้นรถของห้างมาซื้อซื้อแล้วก็เขาก็ขายซื้อลาบงัวไปกินตัว เออ
เออนั่นละเอาออกมาเลยเอาออกมาทางนอก
เอาออกมาพี่ลามากวางให้พี่ก็ได้ลูก เออ เอาเอาไว้ก่อน พี่น้องเขาเริ่มทยอยมาแล้วบ่เนี่ย บรรยากาศยามมื้อเช้าครึมๆพี่น้องพายุก็สิเขา ก็สิปรับปรุงเป็นสถานที่ อ่ามองเล่นเล็กน้อยมองจัดกิจกรรมต่างๆครับ มึงเนี่ยผูกบัดนะครับนี่ มันเป็นโรงเรียนสาขาเพิ่นเนื้อเป็นสี่ละลำบาก บ้านใหญ่อยู่ครับบ้านสามร้อยเกือบสี่ร้อยแต่ว่ามันทางเป็นโรงเรียนสาขาเขา มันใกล้หมู่บ้านมันเจริญไว้เพิ่น คุณอาคารหลังใหญ่ครับ เอาบรรยากาศพี่น้อง ย่างไง น้องเบิ่งลูกหลานเบิ่ง
ตอนก่อนยังเขาตอนทุบหล่น
เออ
ตอนคนออกที่ ผมบอกไว้ง่ายรถเขามา
ขนของออกใส่รถตักรถตัก
กูว่าบ่ได้พอสองชั่วโมงเด้เด็กคนกูบ่พอชั่วโมงเด้
พอแข็งนี่
อืม
ไอ้ ไว้หลายคนก็สิบ่แล้วอยู่เด้อ
แล้วมันไม่แล้วไปไปไม่แล้วดอกผู้หนึ่งว่านผู้หนึ่งทุบก้อนตัว แต่ผู้นี้ทุบผู้เดียวมึงก็จะแล้วแล้วนี่
ตอนนี้ ทดสอบให้เพิ่น
ไปไปหัวมันแล้วไปไงหรอก
เอา ยกตัวอย่างแล้วเร็ว ยกตัวอย่างให้เบิ่งแล้ว เอา เอาพี่น้องลงทะเบียนกันครับบัดนี้ ได้รับความอนุเคราะห์จากรถล้านมันพูดน่ะสิมาตัก มาตักหินออก เอาเขาก็ไว้พี่ตัวคนสิบ่ถึงสถานที่แล้วเขาสิทุบบ่ได้ไปไว้พุ่น ฝนโตะเคลียร์เก้าอี้ออกครับ มึง
ไปเข้าโรงพยาบาลครู
เออว่าทุบเอาบ่เนี่ยทุบได้ทุบก็เก่าล่ะเพราะว่ามันเข้าบ่ได้ทุกหลัง ใส่รถเนี่ยตำเอารถแล้วก็ตักไปไว้พุ่นรถ
เราไปช่วยที่ครัวไปลูกไปออกมีครูอยู่สองคนเอง
เด็กน้อยไปไกลแล้วเด็กน้อยอย่ามาอยู่นั่นนะบักส่งทหารนั่นล่ะ
คนมันเป็นตะย่านแล้ว
บอกว่าเจ้ามันมาน้ำยังมาผู้ใดผู้เนี่ยหมาผมมาน้ำหนึ่งมา
ผู้ใดกัดเปลวเหรอ
กัดเบียวมันหมามาน้ำทะเลบุ
เอาลบเลย
อ๋อเบิ้งไม่น้องตอนนี้ก็รถใส่รถเอาเลยบ่เนี่ยไว้แล้วไว้อยู่ดอก ปัดโทบ่ตัวขึ้นมาตรฐานเนี่ยวะ ว้าเออแล้ว โอ้ เออคือไว้บาทเนี่ย เป็นแต่แล้วไว้นะเว้ย
เก็บออก
ฮะ บัวพี่ บอกว่าเจ้ามันมาเองมาผู้เดียวมันมาแต่เนี่ยเนี่ย ตั้งสีแล้วไว้เป็นน้องไอ้บรรพัทุบอยู่นี่โอ้ยว่าไหวหรอกตายได้อนุเคราะห์จาก พระเนี่ยอบต รถลูกเขยทั้งสี่ได้ไหมเว้ย พอมีแห้งนะ ไม่บุญเขาก็เก็บไว้ตัว มันเฮ็ดเป็นบ้านเนี่ยถ้าเอ็ดเป็นบ้านเก่าได้ตัวนี้คลาสสิกตัวนี้ คุบมันคลาสสิก เนี่ย เอาจมไหมเอามากวางไว้นี่ก็ได้ครับเนี่ยกวางไว้นี่ข้างนอกนี่ เออไม่ได้เฮ็ดไปเฮ็ดแนวแบบคลาสสิกนะ ซึ่งมันหายากได้แบบนี้หน้าตั้ง เก็บเก็บ พวกเก็บแล้วพวกขยะเนี่ย
ขยะของนั่นเด้อขยะ
ป้าเอาไปทิมไฟต่ำทิมเด้อ เอานี่ไปพนะคือว่าไปทั้งๆนี้นี่ไหม เนี่ยไปทั้งๆเนี่ย ไปเก็บซอยกันพี่น้องเก็บซอยกันเด้ออิฐหินเนี่ย มันสิแล้ว
ทางนี้มันเนี่ยทางนี้มันนี่ก็ดึงออกรถมันตกเสีย
เอาเอาเอาได้โอเคเดี๋ยวดึงออกเบิ้ลละหันไงมัน ไป
เอาหญ้าที่มันหา
โอ้
ขาเบิดนะ
พ่อใหญ่พ่อใหญ่ มาเจ้ามีเมียนก็เห็นแล้ว
ค่ะต้นสังคาบุญ
ต้นทำสากับงานนี่เด็กน้อยขึ้นตัดออกเลยงามันงามันที่มันหักนะใส่ได้เด็กน้อยคุณนุ่ม
หนูคำนวณไอ้ที่แล้วล่ะประมาณสามหมื่นสี่หมื่น
นั่นน่ะ มามา ไม่บ่ได้เสริมแต่ได้เสริมเป็นบางมองเนี่ย
แม่นหนูบอกอยู่ว่าให้เสริมเป็นบางหมอง
เออ
สังกะสีอยู่อยู่ไห้มีอยู่ค่ะนั่นสิได้เอาเอามาจากแผ่นหนึ่งมาปูไว้ก่อน
อ๋อ
สิมาซอยกันเครื่องมือเด้
ได้ครับมันที่ได้เครื่องมือหลักอันตาเขาเฮ็ดได้ไว้นี่ อันนี้ไม่ยังนี่
ไปธุระค่ะจะข้าวตอนบ่ายมาท
สามสิบบาท
หาสิ
เตี้ย
ใช่สิมาสิไปหาลูก
เพิ่นบริจาคค่า สิ้นครับ ได้ดอกสิ้นสองสามโลผู้ใดบ่บ่มาได้กินสิ้นเด้อ ซื้อสิ้นอย่างเดียวมื้อนี่ ผู้เฒ่าก็กินมันคู่เพิ่นสิเลี้ยงไอ้คู่ติ๊กเขาสิเลี้ยงขนมเส้นแล้วครับ อาหารแต่ว่านี่มันเป็นอาหารสิงโตสำหรับพวกสุภาพบุรุษ เอาปากกินได้ก็กินบ่ได้ว่าแต่อยากอ่ะ บ่ได้ห้าม
กลับมากินขนมเส้น
อาหารสิงโต
เส้นหมากับมันแกงเขียวหวาน
เอาโอเคพี่น้องกำลังเริ่มทยอยมาป่ะนี่ แต่ผู้เฒ่าผู้แก่ไปพุ่นไปอาคารครัวพุ่นไปผู้เฒ่าไปยิ่งไปเฮ็ดอาหารซอยครัวพุ่นไปนั่งนี่เดี๋ยวพุ่น เอาตอนนี้กับพี่น้องเขาก็เริ่มทยอย มาซอยกันแล้วครับบัดนี้ โอ้ยบรรยากาศอะ นั่นมันนี่พ่อมือยังไง กันเฮ็ดอีหลีไหม อ๋อคันนี้รถคันนี้ เอารถคันไหนวะ อ่า พญาดาบ โอ้ยมันขี่วนนี่ยังเนาะพญาดาบเนี่ยเนาะ
เข้ามาเดียว
พญาดาบกับมันเบียดเลย เนี่ยย่อยคือมันเนี่ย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 
นะนะบอก
คุณนะเห็นไปนั่งคุณนะมึงมันเคียงเบิ้นนี่นี่ ไปพุ่นอ่ะมองพ่อใหญ่อยู่พุ่นอ่ะ ทั้งหมาทั้งคนมันเอามายังมาหมานี่นะ เอาเก็บใส่กันเด้อเก็บอันน้อยๆนี่ละ เอามาเนี่ยก็ใกล้เสีย ข้าวเดียวท่านตัว เอาเอิ้นไปพุ่นไปลูกหลาไปอุ้นบุ้ยไปไปไปพุ่นไป ไปบุบี้ไปพุ่นไปไป ไปบุบี้ ไป เวลามันมามามากันมายืนมึงกันเสียงดีครับเนี่ย ทุบรอดวะเลยนะ เห็นแล้วฟังเห็นเด้อเห็นใจเด้อครับพี่น้องเด้อ
ผู้เขาเฮ็ดผู้คนเขามันบ่ได้ดอก
โอ้บรรยากาศความสามัคคีของพี่น้องเฮานี่ครับ ล้นหลามได้พี่น้องเฮา เฉพาะในกลุ่มหมู่บ้านเด้เนี่ยนะครับนอกบ้านอีกต่างหาก นอกในกลุ่มนอกบ้านเนี่ยบ่ไรนะครับบ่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 ได้ให้มาให้มาแต่ในหมู่บ้าน นอกบ้านครับมันก็เป็น หมู่เดียวกันนะครับห่างกันห้ากิโล ในความสามัคคีของพี่น้องโอ้ดีใจครับมาไฟกันทั้งสี่ เฮาเบิ่ง พาพี่น้องเบิ่งหลายมุมครับ หลายมุมเบิ่งเอา ซอยกันคนละไม้คนละมือบ่เกินเที่ยง สังกะสีสิมั่งบ่เนาะพูด ไปเบิ่งทางด้านครัว ตามพี่น้องไปเบิ่งมัน เบิ่งหลายๆมุมเอา ทุบเลยครับทุบเลย เพิ่นเอารถยู่เอาข้าวเดียวมันบ่โดนเนี่ย เบิ่งบรรยากาศมุมสูงครับพี่น้องเลยเนี่ยแป๊บเดียวครับ เป็นอาคารเก่าของโรงเรียน ที่พี่น้องเฮา ที่เฮ็ดหลังไม้ครับมุงไม้เฮ็ดไม้ ทุบเพิ่มเติมมีอาคารอีกหลังหนึ่งครับเนี่ย อาคารเริ่มแรกก็สมัย สามสิบสี่สิบปีขึ้นหลังครับ เอาเอาลงเอาลงไปไปมากกับทิมไปเลย โอ้ต้องมากดีๆได้เพราะไม่มันใช้ได้อยู่เขาก็ต้องค่อยๆมาก
คันนั้นก็สิได้ให้สร้างเฮ็ดจั่งเอาขึ้น
ถ้าถ้าถ้าจะทางนั้นคันบ่ทันได้พร้อมมาเฮ็ดตอนไหนเอาถึงๆไปก่อนก็ได้ แม่นเพราะว่ามันสิฝนตกคือ เขาจะมามั่งเอาอีกทีนึง แม่นให้สร้างเพิ่นมาเฮ็ด
ตา เอาไม่แล้ว
ปุ๊บปุ๊บอาคารหลังนี้ตั้งแต่สมัยตั้งโรงเรียนใหม่ๆพุ่นเนาะ สามสิบปีได้แล้วว่าเฮ้ยนี่ไหม
เฮ็ดรีสอร์ทเลยจังเที่ยวเซาก็ได้
อืม เมียนมันได้สามเกือบสามสิบปียี่สิบกว่าปี
นี่ เฮ็ดรีสอร์ทน่ะซุมนั้นเที่ยวเซา มันซอย
อันก็กู้เพื่ออายุเท่าไหร่วะกู้เพื่ออายุตั้งแต่อยู่ปอนุอันปหนึ่ง
ปีสามหกหนูถามแล้วปีที่เพิ่นมาเฮ็ดน่ะเพิ่นยังสะหวนเฮ็ดอยู่เด้ปีสามหก
สามหกกับโอ้ จักปีเรายี่สิบกว่าปีมันต้นนี่ เฮ้ยมาแมนแม่ยี่สิบกว่าปีไหม
อืม
เกือบยี่สิบห้าสิยี่สิบสี่ยี่สิบห้าปี ตั้งโรงเรียนแต่เขาบอกเติ้ลนิดหน่อยอยู่พุ่นเนาะ รูปมันกระพวกมันก็ยังงี้เลย เงี้ยเด้อเจ้าพ่อขยะ
ของโครงการของ
พอเราเป็นเป็นประธานเด้ เวลาเขาก็จะน้ำตกสิ้นเดือนมาเขาก็บริจาค ยามผู้ใดไปโรงพยาบาลมันก็มาเบิกเอาเงินไปค่าน้ำมันเที่ยวละสามร้อยเขามาเบิกเอามันก็ดีแล้ววันนี้ให้เนาะ
ค่ะ
พอท่านยกนี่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 
ไปไปฮอดหม้องไหนไปฮอดหม้องไหน
อันมองเพิ่นไทยไว้นะคะแต่ว่าบัดนี้
เอาเอาเอาแต่แค่นั้นเตะ
แต่ว่าหนูคิดไหมแล้วบัดนี้มันมีอัน อยู่โรงเรียนเขานี่ มันมีหลักสูตรอารยเกษตรของผอภูรินทร์น่ะ
อืม
ก็เลยสิสอนให้มันเป็นล็อกนะ
โอ้เนี่ย
สิเฮ็ดอันเฮ็ดหลังคาไว้
ก็ดีกันนี่แหละนี่ก็เลย
ก็สั่นก็เป็นตัวนี้เลยก็ได้ถ้าเป็นหลังคาหนูสิให้เด็กน้อย
เฮ็ดคล้ายๆโดมเตะ
เอ่อปรุงดินจังซี่ไหม ปรุงดินผสมปุ๋ยอินทรีย์
เออเออเออ
แล้วก็ คือเกี่ยวกับเกษตรเพราะว่าหลักสูตรโรงเรียนเรามันเป็นหลักสูตร เอ่อหลักสูตรอารยเกษตรนะ
ยาวยาวยาว
เขียนหลัก
เฮ็ดดีๆด้วยนี่สิขอผู้ไปไว้ กระดานเฮ็ดแกเอาดีๆอย่าใหญ่มันห่างนะ
เอาวันสีเขียวทาแล้วก็เขียน
เดี๋ยวไปเฮ็ดกระดาน ผู้บ่ได้ใช้กระดานเราหรอกซุมื้อนี่ เดี๋ยวจะอนุรักษ์ไว้
เขียนแล้วก็กูลงเพีย
เดี๋ยว สิไปอนุรักษ์ไว้อยู่ศาลากลางบ้านวะ เอา
โรงเรียนมันไปอยู่เมืองคนยังใช่
เอาจังไม่ไปไงขามันเอามาออกมาอุ้ย เออพอท่านยกเราเห็นโอ้มันงามจนแม่
โอ้โหเปลี่ยนเป็นตัวนี้
ใส่กระจกใส่กระจกเป็นโต๊ะนั่น มื้อนี้ ทางอำเภอออกมาเดี๋ยวให้ไปจัดงานแต่ว่าว่าไปวะ
ไปทั้งหมดน่ะ
อนุสรณ์
โอ้ยก็ดีแท้
สามสิบบนต้นนี่
คือ
โอ้จักปีจะว่าเนี่ย
คือพศสามสิบ
โอ้ยอนุรักษ์ไว้ด้วย
โอ้ สามสิบกว่าปีแล้วเนี่ย
เอาอย่างมาใส่ไว้นี่
เอ้ยยี่สิบกว่าปีแล้วเนี่ยสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบว้าย
เสื้อมา
สามสิบห้าปีแล้วเนี่ย
เสื้อเสื้อมาอัดมั่วนั่นน่ะ
แม่นบ่
มูมูมูเขาเจ้าเสียบหรือมาใส่
แมน โมเมียน
กูตีเด็กปีเราสี่สิบอะไรแล้ว
บ้าที่จะสามสิบเจ็ดสามสิบแปดนึง
เนี่ย สามสิบเจ็ดเจ้าเกิดว่ามันหน่อยหน่อยเองกันน่ะ
ที่เกิดก็มันสามปีเนี่ย
อีแน่เห็นบ่ ป้าพี่น้องเอ้ยมึงได้ปุ่นน่ะ สามสิบเนี่ยโอ้ยพอท่านยกไปเห็นคุณค่าของอัน เอียบตอนนี้
สมัย
ครับผมครับผมอันรุ่นสามสิบกว่าปีขึ้นหลังพี่น้องเอ้ยนี่ ผู้ใดบ่เคยเด็กวัยบ่รู้แล้วตัดผู้ใหญ่บ้านก็สี่สิบกว่านึง ปีสามสิบ ห้าสามหก อันนี้มันกระดานมันเป็นเก่ามันหนาพร้อมนี่พ่อใหญ่นี่ไม่เนาะ ไม่หนาพร้อมนี่นี่ ไม่กับไม่ของแท้ ไม่แม่นกระดาษคือมือนี้ซื้อมือนี้ โรงเรียนเก่าเป็นสิล่ะครับพี่น้องเอ้ย เอาเดี๋ยวเสียไว้ ไปใส่เก็บไว้กองทุนเอ่ออยู่ศาลากลางบ้านหมดแล้ว
ย่านนักเรียน
จอมรอด จะจักปีนี่หาสิบเก้าอันบ่หกสิบอันบ่ตั้งแต่อายุยี่สิบกว่าปีมาแล้วเจ้าโรงเรียนหลังเนี่ย อันนี้คือการเนี่ยพระได้เท่าตอนนั้นได้เมียไป
บ่
พระท่านได้เมียในตอนนั้นเนาะ
ตอนเราตอนเราท่านได้เมีย
อาการหลังนี่สองหลังนี่เนาะ
มีตั้งแต่ลูก
มีแต่ลูก โอ้ยหามเอ้ยจริง
ไปนี่นะนี่นะเขาไว้ไหม
โอ้ พี่น้องเขามาหลายครับเนี่ยช่วงนี้ โอ้เรามาหลายมือแล้วสามสี่มือแล้ว เอาพี่น้องเขาซอยกันดีอยู่ แต่มันแล้วสิละมันเฝ้าแล้วไว้ไว้ มันเหลียก็ กาเทียง บ่มี เอาพี่น้องผู้ใดรับลงทะเบียนไว้ลงให้เด้อให้มันเสียหลายนะ เอาสู้สู้พี่น้องสู้ รถก็มีหน่อยคันเบิดไว้เนาะ รถที่ว่าเป็นตักได้ว่ามี
เดี๋ยวป้ามาผู้โดดดอกเลี้ยงมาข้ามโดด
ไปไหมละไป มาตรฐานนะคนหนุ่ม เดี๋ยว พ่อจะไปซื้อเชียนกัน ทั้งสัวกันทั้งเย็นละมันมวนดี ไปไหมละเออจมด้วยเออ เอาไปเลยลูกเอาไปเลยมันได้แล้วเฮ้า เส้นซื้อนะพ่อเย็นดิเส้นซื้อนะเส้นซื้อให้นะ ตอนนี้พอดีเลยควันแซ่บควันน้ำมีพอนั่น
แค่ยัง
มาห้องน้ำมาถังกระสีห้องน้ำลงแล้วก็จะทุบห้องน้ำไปเนี่ย
เนี่ย
แม่นครับเอาถังกระสีลงก่อน
เก้าน่ะ
แม่นพอดีทุบ มาเด้อพ่อเอ้ยมาเบิ่งเด้อนี่ พี่น้องมังรวมกันซอยดีบ่ พอเมียเราป่วยโอ้ยยาเมียเฒ่าเราป่วยพอดีเราได้บ่ได้มาจ่อย เขาโรงพยาบาลครับเมียเราเขาโรงพยาบาลเอ้ยเมียเฒ่าเรา เอา
ได้เอาลูกผู้ช่วยรู้เป็นยังที่มันอยากเฮ็ดที่ยังเลย
เอามันเฮ็ดอยู่มันจมนี่อยู่ เออคือได้ไว้มันไฟได้ไว้มัน ไปเด้ออาคารหลังคุณเด้อมัน เอาเอาทางดินลงให้ได้ปะไง ทางดินลงเบิดเลย เอาบัดนี้สำเร็จแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปเบิ่งทั้งพุ่นกัน ผู้ใดเอารถมาเนาะเนาะ
รถมันยังเกียน เอาให้ยิ้มเนี่ยลง
มันต้องง่อยตัก
แล้วบ่ได้ลงลงเด้อ ทางไฟบ่ทันได้หมด
ง่อยตักไหลลงไปเลย
พี่น้องเฮาก็ใกล้เสร็จแล้วครับบัดนี้ เอาหลังนี้ก็เสร็จแล้วครับบัดนี้ อัน เอารถมาในผู้ช่วยซื้อเนี่ยนะครับเนี่ยมา
ลุงเติมน้ำมันเนี่ยบ่ได้
ไปเติมบ่ ไปเติมไป เติมใส่
เนี่ย
โอเค เติมผู้ละสามร้อย
ผู้ละสามร้อย
แม่นจะได้ออกมาขึ้นออกมาขึ้นเพิ่นพร้อม
ก็ไปละผู้ละสามร้อย
เอาไปเติมผู้เดียวเขาก็ทอนมามันก็มาให้ลุงจะได้เพิ่นเติมอีกเพิ่นเติมมาแล้วเพิ่นอาจจะเอาเงินให้เพิ่น เติมแล้วเอาเงินมาแต่ลุง แต่เนี่ยครัว
โอ้ย
เป็นยังกินน้อยหน่อยเนาะ
เพชรกักเพชรเนี่ยผมก็เห็นว่าก็ได้แล้วคุณบอก
แม่ นี่แต่ว่าบ่มีข้าวเหนียวเด้สิซื้อเนี่ยไหม นี่เข้ากันบ่กับข้าวเจ้านี่ไหม ไม่แม่นไทยวังกะทะนี่ ไทยวังกะทะกินลาบงัวกินกินครับผมวันนี้ครับที่ไปแม่ครู่
มา
ไทยเนี่ยถ่ายวิดีโอเด้อ
มาเนี่ย
ถ่ายคลิปเดี๋ยวไปซื้อเนี่ยมากินกับข้าวเจ้านี่คือบ่คือเพิ่นไปเอาไหม
เอาไปเอาบ้านบ้านไหน
บ้านบ้านมันเนาะบ้านไผบ้านมันบ่ได้อยาก
แต่ว่าหนูหุงข้าวเจ้าให้อยู่
มันบ่แม่นไผวังกะทะ
โอ้
ไผวังกะทะกินลาบเลือดกับ
ไม่เราว่าไงนะ
ลาบวังกะทะกินลาบเลือดกับนั่นบ่นี่แม่
เทียมดองมี
อันนี้สิไปซื้อเนี่ย
เจ้าเป็นหยัง
ร่วมแรงร่วมใจกันพี่น้องเอ้ย
แมนค่ะ ไปเอาอยู่ร้านค้าร้านไหน
เดี๋ยว ไปไปน้องไปซื้อกับอาหารการกินเพิ่มอีกก่อน เออเห็นอยู่ดอกรูปก็เลยหัวกะมาเทียเดียวเลยที
อยากรู้อยู่ว่าประมาณสามเทียเข้าใจบ่
เออนั่นละเข้าใจแล้ว
เออ
วันจันทร์เด้อนั่น
เออนี่กำลังถามกันอยู่นี่มันหนแต่อันนั้นอยู่นี่
แล้วก็มาเขาอันเพียบนะเขาดอก
นี่ถามแล้วนี่แกบอกว่าอันหัวนั้น
นี่แหละโตเงินโตทอง
อันผู้ใดกินลาบเลียดอันไปเอาเขาเองเด้อเขาเหนียวบ่มีเด้อพี่น้องเด้อจะไปซื้อเนี่ยมาให้
นี่แหละโตเงินโตทอง
ลาบเลียด ลาบเลียดนะ
มันมันกินเขาครับเขาเจ้าบ่ได้เด้อคนนี้เขาเจ้าอยู่
เห็นหน้าเขาเป็นลาบเลียด
มีเจ้าผู้เดียวละกินลาบเลียดนั่น เพื่อนมันไปกินดอกกับยายเลาะ เดี๋ยวน้ำปะนาเดี๋ยวก็เพิ่นจัดไว้ให้ส่วนที่พี่น้องบริจาคไปซื้อเนี่ย ไปซื้อเนี่ยมาสู้กินกัน เขาได้หาเองนะข้าวเหนียวบ่มีมีแต่ข้าวเจ้ากับขนมเส้น